กุ้ง สุทธิราช เผย วิรดา วงศ์เทวัญ น้องสาวป่วยหนัก อยู่ในขั้นวิกฤต เรียกว่าต้องส่งกำลังใจให้เต็มที่หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งพระเอกลิเกชื่อดัง กุ้ง สุทธิราช วงศ์เทวัญ ได้เผยว่าขณะนี้น้องสาววิรดา วงศ์เทวัญ กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง อยู่ในขั้นวิกฤต ยังไม่รู้สึกตัวตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา พร้อมขอให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจด้วย และช่วยภาวนาให้น้องสาวกลับมาด้วยเถิด อยากแจ้งให้ทราบว่าเนื่องจากตอนนี้น้องวิ พินวดี กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เพราะโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤต เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม ตอนนี้ยังนอนไม่รู้สึกตัว กุ้งและครอบครัวอยากบอกกับแฟนๆทุกคนให้ได้ทราบตรงกัน และขอกำลังใจให้น้องวิพินวดี จากแฟนๆที่รักน้องวิทุกคน ทางนี้กุ้งและแม่ขออนุญาตแจ้งผ่านสื่อนี้ครับ อาจจะไม่ได้ตอบกับแฟนคลับทุกคน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ